นี่ เครื่องไอ้จุ้ยหางไอ้ลีน น้ำมันหมดไปซื้อมาสี่ร้อยแล้ว หมดไปแกลลอนแล้วเนี่ย กู้สวน ไม่รู้จะแห้งทัน ฝนตกไม่หยุด เนี่ยฝนยังตกอยู่นะ วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนสองห้าหกห้า มะละกอจะจมน้ำแล้ว กระท่อมจมไปแล้ว ฝรั่งปลูกในเข่งยกหนีได้ <laughs> นี่มะละกอบนคันถนนยังดก นู่นยังดกนู่น เห็นป่ะยังดกเนี่ย เนี่ยอยู่บนถนนนะ ดินมันแน่นมันเลยลูกไม่โต มะละกอ นี่เนี่ย ปักไม้ลาย ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ที่จริงมันใช้กับท่อนี้นะ ท่อนี้มันจะดีกว่ามันใหญ่กว่าแต่ตูดมันพังเนี่ย มันจะซ่อมตูดมาเนี่ย ไม่รู้อันเท่าไหร่ มันมีขายตูดเป็นอลูมิเนียมนะเป็นสเตนเลสอ่ะ มันจะพังช้า ซื้อมาต่อเนี่ย ยังไม่ได้ไปดูที่ร้าน เนี่ย กล้วยเครือเบลเลอร์เลยแต่ลูกไม่โตเลย ฝนตกไปปล่อยนะ เนี่ยตกไม่หยุดเลยทั้งคืนทั้งวันพายุเข้า พายุเข้าที่จังหวัดอุบล ตากฝน หลายรอบแล้วเนี่ย เมื่อเช้าทำท่อว่าจะเสร็จสองชั่วโมง ตั้งแต่เก้าโมงยันสิบเอ็ดโมง นี่ปลูกมะนาวให้เก่ง นู่นนู่นท่อนู่น อันนี้ปั๊มหนึ่งอันนี้ใช้ไฟฟ้า นี่มะละกอยังดกเนี่ย เนี่ยอันนี้ใช้ปั๊มตัวนี้ ซื้อมาเก้าร้อยเนี่ยตัวนี้ ซื้อมาจากไซใหญ่เก้าร้อย ร้านนางสาวแอร์ลูกประจุก นี่ฝรั่งเอ้ยหน่อไม้กิมซุง ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกห้า น้ำท่วมเนี่ย มันไม่มีที่ระบายนะ ต้องใช้ปั๊มดูดออก นางเป๊ะก็ไม่ดูเลย เช้ามาต้องมา ทำเองอุตส่าห์ทำน้ำให้ไหลมองเห็นแล้ว หน่วน้ำไหลอยู่นู่นหรือเปล่า